อบจ.นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
ปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยจำนวนผู้สูงอายุของประเทศไทยนั้นสำหรับในปีพ.ศ. 2566 นี้ มีจำนวนเฉลี่ยกว่า 12.82 ล้านคน กองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี มุ่งเน้นและให้ความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานให้ได้อย่างครบถ้วน แก่พี่น้องประชาชนในจังหวัดชลบุรีมาโดยตลอด ตั้งแต่วัยเด็กเล็กและวัยทำงาน ไปจนถึงวัยผู้สูงอายุทั้ง 11 อำเภอของจังหวัดชลบุรี รวมถึงมุ่งพัฒนายกระดับผู้สูงอายุในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ต่อการก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงวัยให้ได้อย่างสมบูรณ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้จัดโครงการอบรมสร้างเสริมความสุข 5 มิติสำหรับผู้สูงอายุสู่สังคมสูงวัย จังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีความเข้าใจในการสร้างความสุข 5 มิติสำหรับผู้สูงอายุตลอดจนสามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ ผู้สูงอายุมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีทั้งกายและจิตใจ
การสร้างความสุข 5 มิตินะครับ ในของเครือข่ายผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับผมเองและก็ ทีมงานทุกคนนะผู้บริหารสมาชิกสภาหรือข้าราชการทุกคนเนี่ยเราให้ความสำคัญ กับพี่น้องประชาชนจังหวัดชลบุรีเรียกว่าตั้งแต่ เกิดนะครับไปจนถึงผู้สูงอายุเลยนะครับเรียกว่าตั้งแต่เด็กเยาวชน คนทำงานนะครับไปจนถึงวัยผู้สูงอายุเรียกว่าดูแล เรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยในส่วนของโครงการในวันนี้นะครับของทางการเป็นการสนับสนุนนะครับแล้วก็การสร้างศักยภาพ ให้กับทางผู้สูงอายุของจังหวัดชลบุรี นะครับโดยเครือข่ายผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะครับทั้ง 11 อำเภออาจารย์เอกลักษณ์ก็พูดอยู่แล้วนะครับว่าทางทุกท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มี ประสบการณ์ นะครับได้ทำคุณประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมายาวนานนะครับเรียกว่าตั้งแต่ เรียกว่าใช้ชีวิตตั้งแต่วัยหนุ่มสาววัยทำงานมาจนถึงเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นข้าราชการก็เกษียณอายุราชการ นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจะให้ความสำคัญแล้วก็ให้การดูแลและก็สนับสนุนนะครับใน ท่านผู้สูงอายุนะครับในการที่จะพัฒนาศักยภาพนะครับรวมทั้งได้ นำ ความเรียกว่าประสบการณ์นะครับซึ่งทุกท่านเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเป็นปราชญ์ชาวบ้านก็ได้นะครับในการที่จะ นำประสบการณ์ของทุกท่านเนี่ยนอกจากเราจะทำกิจกรรมในส่วนของท่านผู้สูงอายุเองแล้วยังสามารถที่จะนำความรู้ประสบการณ์ที่ท่านมีเนี่ยไปถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับหรือว่าประชาชนทั่วไปได้อีกด้วย นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สังคมไทยของเราเนี่ย เข้าสู่สังคม เรียกว่าผู้สูงวัยผู้สูงอายุด้วยนะครับเพราะว่าเรามีผู้สูงอายุเนี่ยเกิน 15% นะครับสังคม จริงๆทั่วโลกนะเดี๋ยวนี้เป็นจำนวนมากนะครับก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพเอง การรักษาพยาบาลของคณะวงการแพทย์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความเจริญดีขึ้นดังนั้นเนี่ยคนเราก็จะอายุขัยสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้60กว่า70เนี่ยบอกว่าอายุเยอะแล้วเดี๋ยวนี้80นี่ยังแข็งแรง นะครับยังแข็งแรงดูไม่ออกเลยนะครับอย่างที่มาในวันนี้เนี่ยของเราคือ60ขึ้นใช่ไหมครับ60ขึ้นไป แต่ผมดูเนี่ยเท่าดูเนี่ยนะครับ ผมว่าบางคนก็ดูไม่น่าจะถึงเลยนะยังดูแบบหนุ่มอยู่เลย นะครับยังดูเป็นวัยหนุ่มสาวนะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเอง
ภายในโครงการประกอบด้วยกิจกรรมกลุ่มการเรียนรู้ในหัวข้อ สุข 5 มิติ ทั้งทางด้าน ร่างกาย สังคม อารมณ์ และจิตใจเข้าด้วยกัน พัฒนาผู้สูงอายุให้เป็นผู้สูงอายุที่มีความสุข มีสมรรถภาพร่างกายแข็งแรง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามอัตภาพ ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในการรับมือกับสังคมสูงอายุอย่างเป็นรูปแบบในการเปลี่ยนผู้สูงอายุจากภาระให้เป็นพลังของสังคมได้เป็นอย่างดี ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ และวิทยากรจากภาคเอกชน มีกลุ่มเครือข่ายผู้สูงอายุในจังหวัดชลบุรี เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 240 คน
ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะ จัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุ ซึ่งอบจ.เองเนี่ยให้ความสำคัญและก็ตระหนักถึงความสำคัญของผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยเป็นปูชนียบุคคล เป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ เพราะฉะนั้น การให้ความสำคัญของอบจ.เองกับผู้สูงอายุเนี่ยท่านนายกมีนโยบายในเรื่องนี้ที่จะให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุเป็นอย่างมากนะคะ ก็อยากจะให้ผู้สูงอายุดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ มีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะคะ ได้มีอายุที่ยืนนานนะคะ แล้วก็ได้ออกสังคมบ่อยๆ ก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยจิตใจแจ่มใสนะคะ
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ